ว่าไงจ๊ะอาม
ผมว่า เราเลิกกันเถอะนะ
พี่ขวัญ หนูอ่ะคุยกับผู้ชายคนหนึ่งในแอปหาคู่เขาแบบน่ารักมากเลยพี่แล้วก็หล่อมากเลยสเปคหนูเลยอะ พี่อาร์มนี่พี่จะทำอะไรอ่ะ
ก็ ดูแลหนูไงจ๊ะ
ว่าไงจ๊ะอาม
ขวัญ ผมว่า เราเลิกกันเถอะนะ
นี่คุณป่วยหรือเปล่าเนี่ยคุณเป็นอะไรอ่ะ อย่ามาล้อเล่นน่ะเพราะอะไรเหรอคุณ
เพราะผู้ชายคนนี้ไง
ฉันก็บอกคุณแล้วไงว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียน
ยังจะกล้ามาแถนะ คุณคิดว่าผมโง่งั้นเหรอ คุณกล้ามาหลอกผมได้ไงฮะ
อามนี่คุณบ้าไปแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง ก็เราเคยนัดกินข้าวแล้วก็เคลียร์กันไปแล้วนี่
คุณเห็นไหม ผมพูดยังไม่ทันขาดคำเขาก็โทรมาซะละ พอเถอะนะขวัญ ผมไม่มีอะไรจะคุยกับคุณละ เราเลิกกันเถอะ
อาม
พี่ขวัญ เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ดูทำหน้าเข้าสิ
ไม่มีอะไรอ่ะ
เออพี่มานั่งก่อนสิหนูมีอะไรจะเล่าให้พี่ฟัง พี่ขวัญหนูอ่ะคุยกับผู้ชายคนหนึ่งในแอปหาคู่เขาแบบน่ารักมากเลยพี่เขาก็หล่อมากเลยสเปคหนูเลยอ่ะ
พี่ขอเตือนเธอนะ อย่าไปหลงเชื่อคนพวกนี้เด็ดขาด
ช่างเถอะพี่เออแล้วพี่จะพาพี่เขยมาให้หนูรู้จักเมื่อไหร่เนี่ย
ไว้วันหลังจะพามาให้รู้จักนะ พี่ขอตัวก่อนละ
เป็นอะไรของเขาเนี่ย ดีดีกว่า อืม คิดถึงเหมือนกันนะคะ
พี่ต่อ ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะที่ช่วยผมเอาไว้อะ เมื่อกี้เนี่ย พี่โทรมาได้จังหวะมากเลย นี่พี่ ถือว่าเป็นสีน้ำใจจากผมแล้วกันนะ
ขอบใจเองมากนะเว้ย แล้วครั้งเนี้ยเองได้เงินจากมันมาเท่าไหร่วะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกพี่แค่ หกเจ็ดหมื่นเอง
เองนี่ร้ายจริงๆ ทั้งกินฟรี อยู่ฟรี แถมได้ใช้เงินฟรีๆ
มันก็ต้องแน่อยู่แล้วพี่ ตอนเนี้ย ผมกำลังคุยอยู่กับน้องคนนี้ สวยไหม
สุดยอดเลยวะ
พี่อยากรวยปะ เดี๋ยวผมชี้ช่องทางให้
เอาดิ
ตามมาเลย
โม แต่งตัวแบบนี้จะไปไหนเนี่ย
ก็วันเนี้ยหนูมีนัดเดทกับผู้ชายในแอปหาคู่อะพี่ เขาน่ารักมากเลยนะ อีกอย่างวันเนี้ยเขาจะมารับหนูด้วย
พี่เตือนเธอแล้วนะ อย่า
รู้แล้วนะต้องพูดมากน่ารำคาญจังเลย
โม ฮัลโหลการ แกช่วยเช็คข้อมูลบุคคลนึงให้ฉันหน่อยสิ เดี๋ยวฉันส่งให้แกในไลน์นะ เออ แล้วก็แกช่วยหานักสืบให้ฉันสักคนสิ
ได้สิรอสักครู่นะ
เคจ้า ขอบใจนะ มีเพื่อนเป็นทนายนี่ก็ดีอย่างนี้นี่เอง
ทำไมไม่มีข้อมูลเนี่ย
จ้าแกว่าไง
ฮัลโหล ขวัญ คนที่แกให้ฉันตามสืบอะ ไม่มีตัวตนนะ อืม น่าจะเป็นพวกสิบแปดมงกุฎน่ะ
ฉันว่าแล้วไง ฉันขอบใจแกมากนะ
จ้า
จ้ะ อย่าให้ฉันเจอแกอีกนะ ถ้าฉันเจอแก ได้ชดใช้ฉันอย่างสาสมแน่
พี่อามคะ มาแล้วเหรอคะ นั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้นะ
จ้ะ
ทำไมถึงเป็นแกอะ แกบังอาจหลอกเงินฉันไปตั้งหลายหมื่น
เอ่อ ขอโทษนะครับ ผมไม่รู้จักคุณนะ
ยังจะมาแถอีก แกยังจะมาหลอกน้องสาวฉันอีกใช่ไหม
พี่ขวัญทำอะไรของพี่เนี่ย
แกออกไปจากบ้านฉันเลยนะ ไป
พี่ขวัญทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย พี่ไล่เขาทำไมไหนบอกเหตุผลมาสิ อ๋อ พ่อพี่อิจฉาหนูใช่ไหม ที่หนูมีแฟนหล่อกว่า
มันเป็นพวกสิบแปดมงกุฎหลอกผู้หญิง พี่เคยโดนมันหลอกมาครั้งหนึ่งแล้ว พี่ไม่อยากให้เราโดนเหมือนพี่
หนูไม่เชื่อพี่หรอกนะ พี่โกหก จริงๆแล้วอ่ะ พี่อ่ะคงอยากจะได้แฟนหนูมากกว่า
ถ้าเธอไม่ฟังพี่ อย่ามาเรียกฉันว่าพี่อีก
มันเป็นไปได้ไงวะ สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน เอ๊ะ แต่น้องสาวมันซื่อมากเลยนี่หวะ ทีเนี้ย รวยแน่เลย อันนะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะจ๊ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่อาม พี่มาหาหนูหน่อยได้ไหม
เออ
พี่ขวัญตบหน้าหนู
เออ น้องน้องตอนนี้อยู่ไหนอะเดี๋ยวพี่จะรีบไปรับ
หนูอยู่สโมสรอะ
ส่งโลมาให้พี่หน่อยนะ
ค่ะ
โอเค โม เป็นไงบ้างน่ะ โม เจ็บตรงไหนไหมอะเป็นไรไหมเนี่ย เออ งั้นเอาอย่างนี้นะ ไปอยู่กับพี่ชั่วคราวก่อน
ค่ะ
ไป
คุณขวัญครับ พวกมันสองคนเข้าห้องไปแล้วครับ ได้ครับ รีบมานะครับ
เดี๋ยวนะ นั่งก่อนนะ เป็นไงโม อยู่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่อาร์ม ก็มีแต่พี่เนี่ยแหละที่หวังดีกับหนู ไม่เหมือนพี่ขวัญเลยสักนิด ห้ามให้เราสองคนคบกัน แถมวันนี้ ก็ตบหน้าหนูอีก
ไม่เป็นไรนะโม ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพี่จะดูแลหนูเอง
ค่ะ พี่อาร์มนี่พี่จะทำอะไรอ่ะ
ก็ ดูแลหนูไงจ๊ะ
ใครวะ
โม เป็นไงบ้าง พี่ขวัญ
ส่วนแก ก็รับผิดชอบในสิ่งที่แกทำแล้วกันนะ แกได้นอนคุกสมใจแกแน่ ตอนนี้ทนายกับตำรวจกำลังมา คุณชงฉันฝากด้วยนะคะ
ได้ครับ
โม โมไปรอพี่ที่รถก่อนนะ
ค่ะ
อย่าไว้ใจใครหากคุณยังไม่รู้จักเขาดีพอ คุณอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเตือนภัยสังคมด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากทีมงานกันเองฟิล์มค่ะ